สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สองกับศูนย์ หกกับสี่ สองศูนย์ สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้า นะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะคะ จับคู่ก็สองศูนย์กับหกสี่ สองหกกับศูนย์สี่ หรือจะสองหรือจะแปดก็ได้ แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดหก สองศูนย์ สองสี่ สองหก สองแปด นะคะ จับหันเอาเนาะ หกสองศูนย์ หกสี่สอง เจ็ดศูนย์สี่ เก้าสองหก ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดี ต่อไปพิเศษ หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด จับคู่ก็หนึ่งสี่ สองห้า หนึ่งสองกับสี่ห้า สองสี่กับหนึ่งห้า นะคะ ศูนย์ห้าสี่ หนึ่งสี่สอง สองห้าหนึ่ง แล้วก็ศูนย์สี่สอง ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปปกติ เจ็ดกับศูนย์ หนึ่งกับสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์สี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หก จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด นะ เจ็ดศูนย์สี่ ศูนย์สี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หก จับหันเอานะคะ สี่ตัวนี้เนาะ ต่อไป วี ไอ พี แปดกับหนึ่ง สี่กับเจ็ด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด ระวัง วี ไอ พี ก็เฉพาะกิจเด้อมันจะไปเข้ากัน หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ดแปดสี่ สามเจ็ดสี่ เก้าหนึ่งเจ็ด จับคู่ก็แปดหนึ่งกับสี่เจ็ด แปดสี่กับหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ดกับหนึ่งสี่เนาะ จับหันเอานะคะ ระวังแปดมันจะขึ้นไป วี ไอ พี เด้อ เอ้ยเฉพาะกิจเด้อ วันนี้เราเน้น สี่เจ็ดหนึ่ง นะ หนึ่งสี่เจ็ด นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ วันนี้เฉพาะกิจมาต่างจากเขาระวัง วี ไอ พี จะไปเข้าเฉพาะกิจเด้อ เพราะว่าพิเศษปกติ วี ไอ พี มาแนวทางเดียวกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ